สวัสดีค่ะ จังหวัดศรีสะเกษนะคะ วันนี้วันจะพาท่านนะคะ มาชมสวนทุเรียนดินภูเขาไฟ เขตอำเภอขุนหาญจังหวัดศรีสะเกษ ทุเรียนสองปีครึ่งนะคะ ต้นก็จะโตมาก ปลูกในดินภูเขาไฟ ซึ่งเป็นดินสีแดง เขตอำเภอขุนหาญนะคะ ก็จะเป็นดินสีแดงแบบนี้ เป็นสวนทุเรียนของพี่สาว ปลูกได้สองปีครึ่งแล้ว ตอนนี้ทุเรียนภูเขาไฟ โตมากนะคะ โดยใช้ผลิตภัณฑ์ของบริษัทกิฟฟารีนสกายไลน์ยูนิตี้ ไม่ว่าจะเป็นเกรดกรีน ปุ๋ยสูตรเสมอ ยี่สิบ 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 ตอนนี้ต้นสูงและแตกยอดได้สวยมาก ใบก็จะเป็นสีเขียวเข้มแบบนี้ ตอนนี้ทุเรียนกำลังแตกยอดเยอะมากนะคะ กล้วยเราก็ขุดออกหมดแล้วนะคะ เพราะว่าทุเรียนสองปีกว่า เราก็จะขุดทั้งกล้วย และพวกข่าเหลืองออกจากสวนทุเรียน เราก็จะขุดร่องแบบนี้นะคะ ยกขึ้นมาให้สูง เวลาปลูกทุเรียน ร่องตรงกลางก็จะเตี้ยมาหน่อย ร่องที่ปลูกทุเรียนเราก็จะยกร่องให้สูงแบบนี้ และจะใช้สระน้ำในการให้น้ำเป็นบ่อซัมเมอร์นะคะ ด้านข้างเราก็จะปลูกพวกผักไว้รับประทาน มันก็จะพาท่านมาชมทุเรียนสองปีหกเดือน อีกประมาณไม่เกินหนึ่งปีครึ่ง พี่สาวก็จะเก็บผลผลิตไว้ เพราะว่าทุเรียนต้นโตมาก และมีลำต้นที่สูงมากด้วย ตอนนี้กำลังแตกยอดอ่อนเยอะมาก ใช้ผลิตภัณฑ์ของกิฟฟารีน มีเนื้อที่ห้าไร่กว่านะคะ มันก็จะพาชมใกล้ๆ ระยะห่างของต้นทุเรียนก็ห่างหลายเมตรนะคะ ประมาณ ห้าถึงหก เมตร ระยะห่างระหว่างลำต้น ต้นก็จะสูงแบบนี้ อีกประมาณ ปีครึ่ง ทุเรียนที่สวนของพี่สาว ก็จะให้ผลผลิต ทุเรียนส่วนมากใช้เวลาประมาณ สี่ปีถึงให้ผลผลิต ถ้าต้นโตสมบูรณ์แบบนี้ ตอนนี้ต้นทุเรียนสูงประมาณ สี่เมตรได้นะคะ กะ คร่าวๆดู ลำต้นก็สูง แตกยอดได้ เยอะมาก แบบนี้ มีลำต้นที่แข็งแรง ทุเรียนแตกยอดอ่อนเยอะ ใช้ผลิตภัณฑ์ของ กิฟฟารีน ต้นค่อนข้างสมบูรณ์มาก ทุเรียนส่วนมากก็จะ มีต้นที่ โตใกล้เคียงกันยกเว้นบางต้นที่ ตายและนำมาปลูกเสริม ต้นนี้ก็จะเล็กหน่อย ที่มาปลูกเสริมเมื่อ สองปีก่อน รุ่นที่โต เสมอกันก็จะเป็นสองปีครึ่ง แบบนี้ ดินก็จะเป็นดินสีแดง ดินภูเขาไฟ เขตอำเภอขุนหาญ จังหวัดศรีสะเกษ นี่ก็จะเป็นท่อน้ำ ที่ฝังไว้ ใต้ดิน เวลาให้น้ำก็จะมาเปิด ก๊อกน้ำไว้ ปลูกได้ร้อยกว่าต้นนะคะ เนื้อที่ห้าไร่กว่า ปลูกทุเรียนได้เยอะมาก กล้วยหมดแล้วนะคะ ขุดออกหมดแล้ว ที่วัน ได้มาถ่ายเมื่อปีที่แล้ว ตอนนี้กล้วยขุดออกหมดแล้ว ทุเรียนภูเขาไฟศรีสะเกษถือว่าเป็นทุเรียนที่ มีคุณภาพสูง เพราะว่าดิน ของ อำเภอขุนหาญ อำเภอกันทรลักษ์ และอำเภอ ศรีรัตนะ เป็นดินภูเขาไฟ ที่มี แร่ธาตุอุดมสมบูรณ์ ทำให้ ทุเรียนเจริญเติบโตและ ให้ผลผลิตที่ มีคุณภาพ ถือได้ว่าจังหวัดศรีสะเกษ เป็นจังหวัดที่ สามารถปลูกทุเรียน ภูเขาไฟ ได้ มีคุณภาพรสชาติอร่อย กรอบนอกนุ่มใน กลิ่นไม่ฉุน ละมุนลิ้น ทุเรียนภูเขาไฟเป็นทุเรียนที่ มีรสชาติกรอบอร่อย กลิ่นไม่ฉุน เพราะว่าบางท่านอาจจะแพ้กลิ่น ทุเรียน ทำให้ ไม่สามารถที่จะ รับประทานทุเรียนได้ ก็ลองมารับประทาน ทุเรียนภูเขาไฟ จังหวัดศรีสะเกษ ดูนะคะ มันก็จะพาท่านมาชม ต้นทุเรียน วิธีการปลูกระยะห่าง และผลิตภัณฑ์ที่ใช้ ก็จะเป็นผลิตภัณฑ์ บริษัทกิฟฟารีนสกายไลน์ยูนิตี้ เกรดกรีน ปุ๋ย เมกาซิงค์ เจอร์มิเนต และอีก หลายๆตัวที่ใช้อยู่ ผสมกับน้ำ สองร้อยลิตร เพราะว่าช่วงนี้ทุเรียนโต ส่วนมากจะผสมเป็น ถังสองร้อยลิตรฉีด ก็จะ เปลืองปุ๋ย นิดนึงเพราะว่าทุเรียนโตแล้ว ทำให้เกษตรกรที่นี่ มีรายจ่าย ค่อนข้างสูง ในการลงทุน ปลูกทุเรียนนะคะ ตอนนี้ทุเรียนได้แตกยอด สวยมาก และลำต้นแข็งแรงสมบูรณ์ ใบก็จะมีลักษณะ สีเขียวเข้ม ไม่มีพวก แมลงเจาะนะคะ นี่ก็จะแตกยอดได้ สวยมาก เห็นไหมคะ แตกยอดได้สวย มันก็ จะพาท่านชม ทุเรียน รอบทิศนะคะ ช่วงนี้เป็นฤดูฝน ตอนนี้ ฝนใกล้ตกแล้ว มันก็จะพาท่านนะคะ ไปชมว่าสวนทุเรียนที่นี่ จะไม่มีวัชพืชเลยเพราะว่า พี่สาว และพี่เขย ได้กำจัดวัชพืชไป หมดแล้ว ส่วนมากจะเป็นวัชพืชเล็กๆที่ขึ้นมาใหม่ เราก็จะกำจัดวัชพืชตาม ร่องสวนทุเรียน ไม่ให้มีวัชพืช เพราะว่าถ้ามี วัชพืชเยอะ วัชพืชก็จะ ไป แย่งอาหารทุเรียนได้นะคะ ช่วงนี้เป็นฤดูฝน เราก็จะ มาดูแลทุเรียน ใกล้ชิดนิดนึง เพราะว่า ฝนตกมากเกินไป อาจจะทำให้ทุเรียน เหลืองได้นะคะ เราก็จะ ไม่ค่อยรดน้ำทุเรียนเท่าไหร่ แต่ถ้าเป็นช่วง หน้าแล้ง เราก็จะ ให้น้ำทุเรียน ค่อนข้างเยอะหน่อยนะคะ ทุเรียนที่นี่ก็จะยกล่องขึ้น และปลูก สูง กว่าร่องตรงกลาง โดยไถยกล่องขึ้นแบบนี้นะคะ ทุเรียนก็จะ ออกรากและ มีรากที่ลึก กว่าที่เรา ปลูก ในดินที่เสมอกันทั้งหมด เราก็จะทำการ ยกล่องทุเรียนให้สูงขึ้นกว่า ช่วงดินตรงกลางนะคะ ค่ะวันนี้วันขอบคุณมากนะคะ ไว้โอกาสหน้าวันจะได้พาท่าน มาชม ทุเรียนภูเขาไฟ และดินภูเขาไฟนะคะ วันนี้วันขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ